สวัสดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ แลงนี่ก็มาเบิ่งสวนผักครับ มาหดสวนหดผักครับ นี่ครับ เบี้ยบักเขือ เบี้ยบักพริกกำลังงามพี่น้อง ซุมนี้ก็ผักกาดห่อกำลังแปขึ้นมาใหม่ครับ สองแปลง นี่ก็กล้าเบี้ยไปเลยครับ ผักกาดจ้อน ผักบุ้ง ผักสลัด มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง หังบ่ทันได้ใหญ่ฝั่งนี้ นี่ครับ บักเขือเฮาก็งามๆ พี่น้อง ผักเฮาก็เริ่มใหญ่แล้วเด้พี่น้อง บ่ได้ใส่สารเด้อครับเด้อ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ได้ใส่ฮอร์โมนฉีดครับ ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยบ้าน ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้จิ้งหรีด ปุ๋ยขี้งัว ขี้ควายพี่น้อง นี่ครับ งามบ่พี่น้อง ผักชีก็งามงามเด้อครับ ผักชีลาวครับ ไปอ่อมใส่เนื้อ นี่ครับ ผักชีลาว ผักกาดเขียวมือกับผักกาดหิน ผักกาดสร้อยบ้านเฮาครับ บักแตงบักถั่วก็เริ่มงามแล้วพี่น้อง เริ่มขึ้นค้างแล้ว ก็คาดว่าไวๆ นี่ก็อีกจัก 2 อาทิตย์ก็สิออกหน่วยแล้วบักแตง ซุมนั้นก็ผักกาดเขียวมือ ทางนี้ก็เป็นหอมแขกเด้อพี่น้อง ตอนแลงนี่เฮาก็สิหดบางๆ พี่น้อง บ่หดหลาย แต่ยามมื้อเช้าอาจจะหดเปียกๆ หน่อยหนึ่ง นี่พี่น้องสามารถเก็บกินคาหนานคาสวนได้เด้ครับ บ่ต้องล้างเลยก็ได้ครับนี่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีพี่น้อง เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ได้ใส่ฮอร์โมนฉีด ปุ๋ยเขียว ปุ๋ยเร่ง ปุ๋ยหยังเฮาก็บ่ได้ใส่พี่น้อง นี่รับประกันเลย ปลูกแบบธรรมชาติเด้อพี่น้อง กินสบายใจ บ่คือของตลาดครับ ของตลาดนี่เฮาก็จะบ่สันทัด ดูพี่น้อง ผักกาดเขียวมือ กำลังสวยพี่น้อง กำลังงาม ผักกาดสร้อยเฮานี่หินคักครับ ออกจมูกเลยพี่น้อง ออกจมูกเลย กะปลูกไว้หลายๆ ก็ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานเฮาได้อยู่ได้กิน ก็อีกส่วนหนึ่งก็พี่น้องทางกรุงเทพฯ ทางชลบุรีก็ เพิ่นก็อยากมาอยู่มากินนำอยู่ ปีใหม่เพิ่นก็บอกว่าปลูกไว้หลายๆ เฮาก็กินในครอบครัวเรือน กินในพี่ในน้อง กินในวงศาคณาญาติครับ ทางนี้ก็ผักชีหอมครับ กำลังแตกกอเลยครับ กำลังงาม ผักชีหอมเฮาเนี่ยคาดว่าปีใหม่ก็จะพอดีครับ ที่แนมเห็นเป็นไม้ไผ่เนี่ยคือตัดกองไว้เด้พี่น้องตัดกองไว้เฮ็ดฟืนก็บ่ทันเอาไปใส่มาใส่
ระวังผักสาบมันก็มันเนียน
ฮะ ผักสาบนั่นน่ะ โอ้หดแล้วต้นนั้นหดแล้ว หดแล้ว นั่นล่ะหดลงไปพุ่นเลยซุ่มน่ะ ตอนหดนี่เฮาก็บ่ยากเด้พี่น้องเฮาใส่สายยางเด้ครับ สายยางเฮาก็ซื้อไอ้ หัวพ่นหรือว่าหัวทองเหลือง พ่นน้ำมาต่อสายยางเปิดน้ำเฮาก็สิปรับได้เด้อครับปรับให้มันพุ่งน้อยพุ่งไกลพุ่งแห้งพุ่งค่อย ก็สิปรับได้ครับหัวทองเหลืองครับ แต่ผู้หนึงบ่ว่างก็ผู้หนึงก็มาหดแทนครับคือปลูกไว้ อยู่ไว้กินนำกันครับ คือเฮาปลูกนี่สะอาดเด้พี่น้องหมูหมากาไก่บ่ได้เข้าครับ ก็สิขยายผักขยายหยังออกไปเรื่อยๆอยู่ครับคะน้า ก็บ่ทันได้ขยาย กะหล่ำดอกก็บ่ทันได้ขยายครับเพราะว่าเวลาก็ บ่ทันพอครับบางทีเวลาบ่พอก็บ่ทันได้ขยายครับพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับเด้อนี่แหละผัก แต่ว่าบักแตงงามแฮงครับบักแตงกับบักถั่วนี่ ปลูกใส่กันได้เด้ครับที่แรกบักแตงมันเกิดบ่ดีพี่น้อง เกิดบ่ดีก็ได้เอาบักถั่วมาแซมครับบักถั่วมันปลูกง่าย ส่ำนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวเด้บักถั่วนี่ ทางนี้ก็แปะ สะระแหน่กับผักกาดห่อ ครับ ตัวนี้ก็ผักกาดเขียวมือกับผักกาดสอยครับตัวนี้มันตอนใหญ่แล้วเฮามาแปะมันก็ติดยากหน่อยหนึ่งพี่น้องมันก็จะบ่คือตอนน้อยๆ นี่ครับหอมแขกครับ หอมแขกก็ขึ้นงามนะครับ ทางนั้นก็ผักกาดห่อเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกอยู่ปลูกกินมันก็บ่ได้ซื้อหรอกครับแต่ว่าก็บ่ขายนำครับเอาไว้ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินครับ เฮาบ่คือว่าปลูกบ่ขายครับปลูกไว้แต่กินอย่างเดียวพี่น้อง นี่ครับผักกาดห่อกำลังติดพี่น้อง ผักกาดห่อแปะไว้แล้วกำลังติดเด้พี่น้องนี่ เนื้อที่เฮาก็งานกว่าๆพี่น้องถ้าเป็นปลูกบ้านเป็นทรงโมเดิร์นก็จะได้สองหลังอยู่ครับ งานกว่าๆ ท่านกับผักบุ้งพี่น้อง ข้างกำแพงเอาผักบุ้งตะไคร้ข่าผักชะอมมาติดไว้เพราะว่าหน้าฝนมันจังสิงามพี่น้องเพราะว่าหน้านี้มันปลูกยากหน่อยนึง ทางนี้ก็ตอไม้ไผ่ที่ตัดไว้ครับ ตัดไว้เฮ็ดฟืนครับพี่น้อง แค่เตี้ย มาปลูกไว้ครับแค่เตี้ยคาดว่าหน้าฝนบ่น่าจังสิได้กิน คือตอไม้ไผ่มันก็ใหญ่พี่น้องโอบหาคนบ่หุ่มคือเผาไปเรื่อยๆตอนนี้บ่กล้าเผาหลายเพราะว่ามันสิลวกผักก็เลยหยุดไว้ก่อนถ้าเผามันก็สิเบิดแล้ว ตอนนี้ลูกหลานกำลังหดผักอยู่ด้วยครับ นี่นะครับผักสวนครัวหัวกินได้ อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็แถวนี้มันก็จะเขียวไปด้วยผักเลยครับอาจจะบ่มีช่องว่างแล้วพี่น้อง อีกจักอาทิตย์หนึ่งจึงมาเมืองน้ำกันเด้อครับเด้อ ตัวนี้อาจจะดูบ่สวยงามจักหน่อยครับเพราะว่าเฮาคุ้มอยู่ผัก ถ้าบ่คุ้มมันก็เกิดยากพี่น้อง นะครับผักเขียวมือผักซีหอม ผักกาดสอยครับ หอมแขกผักกาดหอพี่น้องผักกาดเขียวมือ กำลังงามนะครับเด้อ กำลังขยายออกไปเรื่อยๆพี่น้อง ที่แนมเห็นเขียวๆอยู่นี่ครับบ่ได้ใส่ฮอร์โมนเลยครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเขียวปุ๋ยเลี้ยงปุ๋ยหยังครับ เอากระทิงแดงผสมผงชูรส ผสมนมเปรี้ยวมาหดเทียนึงพี่น้องเป็นฮอร์โมนคือแต่เป็นฮอร์โมนสำเร็จหรือว่าเขาขายเขาบ่เอาครับ ฮอร์โมนเนี่ยเขาทำเองพี่น้องไร้สาร คลิปนี้โมยังหลายเลยพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาเมืองสวนผักครับ สามารถเก็บกินได้ในสวนนะครับเด้อ เก็บได้เลยบ่ต้องล้างก็กินได้ครับเพราะว่าเขาบ่มีสารเคมีครับปลอดภัย ไร้กังวลไปแล้วครับ